สวัสดีครับกิตติครับผมสรุปผลงานแนวทางฮานอยประจำงวดวันที่1นะครับ1ตุลาคมนะข้างบนนะคือแนวทางนะครับนะส่วนข้างล่างนี่คือในกรอบสี่เหลี่ยมนะคือผลหวยฮานอยวันนี้นะครับวันที่1ตุลาคมนะครับ ผมวางเลขเด่นไม่ใช่เลขวินนะ78901เนาะ เด่น70นะครับวิ่งรูด7เอาที่วิ่งรูดก่อนนะครับวิ่งรูดก็ประสบความสำเร็จอยู่นะ72นะครับ76เฉพาะกิจกับกาชาดนะครับ นะ มาอย่างละตัว ส่วนตัวอื่นนะครับ เลขวินนะ เลขวินก็มี898นะครับ89แล้วก็08นะครับ มาบนมาล่างเลยนะนอยปกตินะครับ89กับ08นะ ตัวที่เด่นที่สุดนะครับจากเลขวิน5ตัวนี่คือเลข9นะ59 59 8โอ้โห ถ้าผมจับเลข9เด่นนะครับ หรือจับเลข9รูดนี่มาทั้ง5นอยเลยนะ น่าเสียดายจริงๆนะครับผม กับมันหมานครับสุภูสุคนครับส่วน เลขวินวันที่2นะ แต่9 0 1 2 3ครับ ตามนี้ครับผมเลขวินวันที่2ครับ เดี๋ยวมาเจอกันกับแนวทางในคลิป มื้ออื่นครับผมวันพรุ่งนี้นะครับเจอกันกับคลิปแนวทางฮานอยนะครับแต่ในช่วงนี้ก็เอาเฉพาะ แนวอะไรนะเลขวินไปก่อนครับ90123นะ มันก็คงจะตกที่เลข1กับเลข9นี่แหละวะ <laughs> เจอกันครับผม ในคลิปแนวทาง หรือว่าสิว่างมันไปเลยดีกว่าเนาะ ว่างเลยดีกว่ามั้ง9 1รูด1ผู้ใดสิรูดเก้าก็ได้เด้อ จริงๆกับมักเก้าบ่มันต้องเหลือน่ะ1 2 3 4 5มาต้องหาน้อยครับผม เอา19 1ยังมาเนี่ย0มาตัวเดียว10แล้วก็90ครับ ส่วน3ตัวเน้นๆตอนแรกว่าเสียไว้แต่ปล่อยมืออื่นครับปล่อยมาตอนนี้แหละ <laughs> นะ3ตัวเน้นๆเนาะ3ตัวเน้นๆก็สิเป็น3 9 1 2 9 1นะครับ แล้วก็0 9 1ตามนี้ครับ กับมันๆครับผม เซฟไปเลยเด้อแคปหน้าจอไปเลยเด้อนะครับแนวทางวันที่2เดี๋ยวก็สิมาย้ำอีกที่มืออื่นครับผม ในคลิปแนวทางหวยฮานอยครับอันนี้คลิปนี้ผมจะตั้งชื่อคลิปว่าสรุปผลงานนะครับผม <laughs> มันๆสุขสุขคนครับ ยินดีครับทุกท่านที่โชคดีครับผมสวัสดีครับ